เขตล่าสัตว์ ชายแดน ระวัง พวกมันกำลังไปทางนายแล้ว ก็กำลังยิงอยู่นี่ไง จะยิงระเบิด ทุกคนระวังด้วย หยุด หยุดยิงก่อน เจ้าตัวนี้เรียกว่าอะไรงั้นเหรอ ถ้าฉันรู้แล้วก็นะนายคิดว่ามีสัตว์ประหลาดกี่ตัวกัน ในพื้นที่ล่าสัตว์นี้ โอเค ทุกคนจัดทีมใหม่และเตรียมตัวให้พร้อม เป้าหมายมันจะปรากฏตัวขึ้น โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเสียงกระทึกคึกโครมเมื่อกี้พวกเราต้องระวังตัวไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าพวกมันจะมาอีกเมื่อไหร่ ฉันบอกทุกอย่างที่ต้องบอกไปแล้ว เฮ้ยสองหุ่น ผมพร้อมแล้วครับ รีบหน่อย เสียงมันใกล้เข้ามาแล้ว เข้าใจแล้วครับ สเปรย์ดึงดูดสัตว์ พร้อมแล้วครับ นายจำเส้นทางของเป้าหมายได้ใช่ไหม ห้ามผิดพลาดเด็ดขาด ไม่มีปัญหาครับ ฉันยังอยากเห็นนายมีชีวิตอยู่นะ ระวังตัวด้วย เฮ้ยทำแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่ชินสักที นั่นมัน ได้กลิ่นของฉันสินะ บ้าชิป อีกนิดเดียว อะ บ้าชะมัด นี่ฉันต้องมาตายวันนี้เหรอเนี่ย บ้าเอ้ย เขาสามารถยิงมันได้ก่อนหน้านี้ก็ตาม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตายจากการยิงแค่ครั้งเดียวก็เถอะนะ สัตว์ประหลาดตัวนี้น่ารังเกียจชะมัด มันยังคงสมบูรณ์ดีหลังจากที่ถูกยิงด้วยไรเฟิลจู่โจมแล้วก็ตาม ขอบคุณนายมากที่พามันมาที่นี่ <laughs> โชคดีที่เหยื่อยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้ว่าโชคของชายคนนั้นยังพอมีเหลืออยู่ ซางชิก ทุกวันนี้ปัญหาคนที่จะมาทำงานเป็นเหยื่อแบบเขายากมากนะ หยุดแกล้งเขาและเตรียมตัวไว้ให้พร้อม ผมแค่หยอกเขาเล่นนิดหน่อยเองหัวหน้า ทุกคนเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ ทั้ง skill Demonic Taunting Grass ยั่วยุ Magician skill Maximum Grace Multi Fireball สวยสะอาดหมดจด ทุกคน ทุกคนอย่าไปสั่งชิกโจมตีเป้าหมาย <laughs> ถึงตาของฉันแล้ว Lancer skill Quicksilver Triple Rush ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้มันสนุกจริงๆ สังชิกพอไหม ผมรอจนจะแก่ตายอยู่แล้วหัวหน้า ยา Swordman special skill Lightning Slash เขาแข็งแกร่ง พวกสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดตัวนั้นที่ปืนไรเฟิลจู่โจมทำอะไรไม่ได้ แต่กลับโดนจัดการแค่ทีเดียว ในที่สุดก็เสร็จสักที อ่า เจ็บไปทั้งตัวเลย ป้องกันได้เยี่ยม พี่ก็เหมือนกันเลยนะ ขอบคุณที่เหนื่อยนะ ขอบคุณงั้นเหรอ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ คำพวกนั้นมันไม่มีทางเป็นของฉัน ฉันก็เป็นแค่เพียงคนธรรมดาคนหนึ่งหากจะเปรียบเทียบกับพวกเขา เฮ้ พี่ชาย ไม่ไปเอาเงินเหรอ จะได้เหม่อเราไปถึงไหนกัน ยูซอน ให้เขาพักผ่อนก่อนเถอะ การเป็นเหยื่อของสัตว์ประหลาดไม่ใช่เรื่องง่ายนะ พูดอะไรกัน เขาก็ควรทำงานที่เขาได้รับอยู่แล้วนี่ มันคืองาน คนอื่นเขาก็ต้องทำงานกันทั้งนั้น คุณโชคดีนะ ถ้าคุณทำไม่ได้อย่างพวกเขา ผมจะได้คุณออก อ๋อ ทุกวันนี้ทำไมการที่จะหาเงินมันยากจังเลยนะ นี่เงินของนาย วันนี้นายทำได้ดีมาก และไม่ต้องคิดมากเรื่องที่ยูชันพูดหรอกนะ อ๋อ ผมไม่ได้สนใจอะไร ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลหรอก ถ้านายคิดแบบนั้นก็ดีแล้วล่ะ สิ่งที่ยูชันพูดกับนายทำให้ฉันหงุดหงิดนิดหน่อย เขาค่อนข้างที่จะขาดวินัยสิบปีที่แล้ว อ๋อ งั้นผมไปละ แล้วเจอกันใหม่อีกทีอาทิตย์หน้า ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ ภัยพิบัติได้เกิดขึ้นทั่วโลก ตอนนั้นรอยแยกได้เปิดออกในอวกาศ และมอนสเตอร์นับไม่ถ้วนได้ปรากฏตัวออกมาจากรอยแยกนั้น หลังจากสัตว์ประหลาดก็มีผู้คนที่ปลุกความสามารถของพวกเขาและปรากฏตัวขึ้น และพวกเขาก็เริ่มตามล่าพวกสัตว์ประหลาด ความสามารถถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในตัวของผู้คนโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ อายุและเพศ ดังนั้น ดูสิ คนโง่ที่ความฝันนี่ไม่ทางเป็นจริง คิดว่าวันนี้ทุกคนจะยังอยากเป็นนักดนตรีหรือไง บ่อยครั้งที่คนแบบนั้นความสามารถจะตื่นขึ้น อย่างน้อยเขาก็จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยเลยนะ คิมยูชอน อายุ ยี่สิบ ปี เขาเป็นแค่คนปกติคนหนึ่ง แต่หลังจากที่ตื่นขึ้นของความสามารถของเขา เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เขาได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง จบจากมหาวิทยาลัยงั้นเหรอ งั้นนั่นก็เป็นความสามารถทุกอย่างของเขาสินะ อืม นั่นก็จริง บางคนที่ฉันรู้จักบอกว่า อย่าคิดแม้แต่จะฝัน หากพวกเขาไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ อย่าคิดแม้แต่จะฝัน คำเหล่านั้นออกมาจากปากของพวกเขาได้ยังไงกันนะ แต่มันก็ถูกอย่างที่เขาพูดออกมา ฉันมีความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรี ฉันจึงเรียนดนตรีมากมาย เรียนเปียโนเพื่อแต่งเนื้อเพลง ฉันจบจากมหาวิทยาลัยที่ดี และฉันก็มีความตั้งใจในการทำดนตรีกับวงอินดี้เพื่อสร้างผลงานสำหรับการออดิชั่นของวง จนตอนนี้ฉันอายุ ยี่สิบแปด ฉันใช้เงินวันละหนึ่งล้านห้าแสนวอน และเปลี่ยนสถานที่ทำงานถึงสี่ครั้งต่อเดือน วันนี้ฉันเต็มไปด้วยรอยช้ำมากมาย จากการวิ่งและล้ม และถ้าหากฉันต้องเจ็บหนัก ฉันก็ต้องหยุดงานไปทั้งเดือน ถ้าฉันตายทุกอย่างก็จบ ฉันบาดเจ็บหลายครั้งจากการทำงานแบบนี้ แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือก อาการหมดสติอย่างกระทันหัน หนึ่งในอาการที่ปรากฏขึ้นทั่วโลกแก่ผู้คนมากมาย หลังจากการเปิดของรอยแยก อาการหมดสติอย่างไม่ทราบสาเหตุ จะมีโอกาสเกือบจะเป็นศูนย์ที่จะตื่นขึ้นมา ทางเทคนิคแล้วคือการทำให้มีชีวิตอยู่ได้ แต่ไม่มีโอกาสที่จะตื่น แม่ ผมมาหาแล้วนะ แม่ของฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อของอาการนี้ เมื่อปีที่แล้วได้เป็นเหตุผลที่ฉันได้ทำงานหนักแบบนี้ แม้ว่าชีวิตของฉันจะอยู่ใกล้กับความตาย ฉันไม่สามารถที่จะยอมแพ้เรื่องของแม่ เพียงเพราะว่าเงินได้ ฉันหวังว่าแม่ของฉันจะตื่นขึ้นมาในสักวัน สักวัน โดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆ